สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับผม เอาคลิปนี้ที่ได้เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ครับผมครับคลิปก่อนหน้านี้ครับผมเป็นแนวทางตัวเลขของพี่ฝน นครพนมครับพี่น้องเนาะก็มีเลขธูป ของอ่าองค์พระพิฆเนศครับผมที่นำมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมลงคลิปไปแล้วพี่น้อง เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมครับพี่ฝนปล่อยแล้วเด้อครับผมปล่อยต่องวดครับผมคลิปก่อนหน้านี้ ลาวพัฒนาครับผมหลังแตก อ่าสามแปดและเลขวินหกแปดครับผมเอาคลิปนี้ที่ได้เกริ่นไว้ครับพี่น้องเนาะ แนวทางลาวพัฒนาสองสำนักครับ ก็มีแนวทางลาวพัฒนาของ เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับผมงวดวังหันเข้าที่หก ครับแล้วก็ เลขของคนภูเขาครับผมงวดวังหันเข้าวิ่ง บนล่างที่แปดครับผม ครับ เข้าที่แปดเลขเลขติดบนล่างก็เข้าที่แปด ครับ นี่แหละครับพี่น้องในคลิปนี้เพิ่นกะ ส่งแนวทางให้ ต่องวดครับผม ขอ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ใจดีเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยครับผม แล้วก็ อาจารย์คนภูเขาครับผมครับขอขอบพระคุณสองสำนักครับผมที่เพิ่น ส่งแนวทางให้ครับเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะงวดวันศุกร์นี้ ครับเก้ากุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเช่นเคยเด้อครับผม ครับไปเบิ้งนำกันครับพี่น้องเนาะไปพิจารณาเบิ้งนำกันเพราะว่าเลขของ อ่าสองสำนักนี่ เพิ่นกอดข้อกันครับผมเลขเด่นของเพิ่น ครับ ก็ลองพิจารณาเบิ้งไปในงวดวันศุกร์นี้เด้อครับพี่น้องเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับ เก่ามาเชียร์นำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังลาวพัฒนา สองสำนักกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ ครับ งวดที่ออกสามหกแปดแปดสามครับผมหรือว่าวันพุธที่ผ่านมาครับผมเข้าที่หก ครับ งวดนี้ได้มาแล้วครับผม มองหันเข่าบนครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ได้ หนึ่งสองสามครับผม เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้หนึ่งสองสาม ต้องมีให้เห็นครับผม ครับ งวดว่างหันเข้าที่หกครับ งวดนี้ได้หนึ่งสองสาม เอาพิจารณาเบิงเป็นข้อมูลไว้เด้อครับพี่น้องครับพิจารณาเบิงเป็นข้อมูลไว้ครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นเลขของ อาจารย์คนภูเขาครับผม คนภูเขา งวดว่างหันเพิ่น วิ่งลูดเจ็ดกับแปดครับผมเข้าที่แปด เสียดายครับพี่น้องเนาะเลขติดบนล่างครับ เพราะว่าแต่เก่าเพิ่นจะประกบกันครับผมงวดนี้เพิ่น ติดแปดน้ำกันครับ นี่แหละครับเพิ่นจับคู่กระเฉียดไปครับผมแปดสี่แปดห้า เลขออกแปดสามครับ มาเบิ่งกันในงวดนี้ครับผม ลาวพัฒนาคนภูเขาครับ งวดวันที่เก้ากุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดวิ่งลูดบนล่าง สี่กับห้าครับผมสี่กับห้า เลขติดบนล่างครับผม ศูนย์หนึ่งเก้าครับผมครับ งวดนี้บ่ชนกันเด้อครับผมงวดว่างหันชนแปด งวดนี้ มาคนละตัวอยู่ครับพี่น้อง ศูนย์หนึ่งเก้าเลขติดบนล่าง คนภูเขา ชุดพิเศษครับผมเพิ่นจับคู่ให้พิเศษ สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งครับผม สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นี่แหละครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ แนวทางลาวพัฒนาครับผมสองสำนักนี้ครับ เด่นเดินดีและคนภูเขาครับ เป็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเด้อครับผมเปรียบเทียบเบิ่ง หลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ครับผมเพื่อเพื่อเพิ่นมาทิศทางเดียวกันครับผมเพื่อเพิ่นมาทิศทางเดียวกัน ครับเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันครับนี่ก็เป็นสองสำนักที่ อ่า เด็กเด่นเดินดีครับผมเลขเด่นเพิ่นเดินดีครับทั้งสองสำนักบ่ว่าจะเป็นเด่นเดินดีหรือว่าคนภูเขาครับพี่น้อง ครับรัฐบาลไทยเพิ่นก็มีนะครับผมคนภูเขาเดี๋ยวก็มาเชียร์จะมานำเสนอ เป็นลำดับต่อไปครับพี่น้องเนาะครับ นี่แหละครับผมลาวพัฒนา เด่นเดินดีและคนภูเขาครับ เอาไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับผมลองไป เทียบ งวดเก่ากับงวดนี้สองสำนักนี้ครับผมว่าเพิ่นจะมาทิศทางเก่าบ่ครับผมครับเพื่อเป็นไปได้ครับพี่น้องเนาะครับผมเป็นแนวทางพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันวิเคราะห์ไปน้ำกันเด้อครับผม ครับ งวดที่ผ่านมาครับผม ลาวพัฒนาเด่นเดินดีห้าหกเจ็ด คนภูเขาเจ็ดกับแปดครับผมอันนี้เบิ้งเลข วิ่งลูดของเพิ่นครับผมเลขเด่นของเพิ่น ครับเลขออกสามหกแปด แปดสามครับ เลขออกสามหกแปดเลขออกหกแปดบ่ง่ายครับผมครับออกบนหกแปด ครับ เอานี่คืองวดว่างหันครับผม มาเบิ่งงวดนี้ครับผมบาทนี้ ครับ ครับ งวดนี้ครับ เด่นเดินดีหนึ่งสองสามครับ คนภูเขาสี่กับห้าครับ หนึ่งสองสามสี่กับห้า เป็นคือเก่าวะครับผม ครับ งวดที่แล้วครับผม อันนี้งวดนี้ครับ หนึ่งสองสาม ผู้หนึ่งสี่กับห้าครับผม ว่างหันห้าหกเจ็ดผู้หนึ่งเจ็ดกับแปด ครับ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องนี่ของใหม่เลยครับผม แคปหน้าจอไว้ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ แนวทางทิศทางตัวเลขครับผมงวดวันที่เก้ากุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด ครับ ขอให้ได้โชคได้ลาภไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับแนวทางตัวเลขลาวพัฒนา ครับสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะครับ สำหรับแนวทางอีกหลายๆเซียนครับผมเดี๋ยว นำเชียร์พารวยก็จะมานำเสนอเป็นลำดับต่อไปเด้อครับผมเพราะว่าจะเป็น พ่อเสิร์ชครับพี่น้องเนาะ พ่อเสิร์ช ครับเลขวิ่งเด่นรองกันเพิ่นกับเขาดีเด้อครับผม อ่าเด่นรองกัน ครับแต่ว่าวิ่งรูดเพิ่นนี่รูดไปสองงวดแล้วครับผม ครับไปเขาเด่นรองกันของเพิ่นครับ แล้วก็เลขพ่อบางพีครับพี่น้องอีกหลายๆสำนักครับผมพี่ประกายอาจารย์ผู้เดี๋ยวมานำเสนอเป็นลำดับต่อไปเด้อครับผมครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่เขามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับนำเชียร์พารวยขอให้ถูกหวยและเงินไปน้ำกันเด้อครับผมลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งเก้ากุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ